ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสุรแทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสินค้าเป็นซึ่งเป็นรถที่ติดอุปกรณ์ดันหน้าแล้วนะครับ มาเริ่มจากคันนี้นะฮะ อันนี้ อันนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล วัน สามสิบสาม แรงเทอร์โบนะครับ อันนี้ สามสิบสาม แรงเทอร์โบเครื่องยนต์สี่สูบพวงมาลัย power นะครับ พร้อมอุปกรณ์ดันหน้าใหม่นะครับ อุปกรณ์อ่าอุปกรณ์ดันหน้าคันนี้ อุป ฐานด้านหน้าเป็นของมือสองนะครับ แต่ว่าพวกกระบอก control สายของใหม่นะครับ แต่ว่าพวกคานพวกนี้ของมือสองนะครับคันนี้ อ่า อันนี้ก็ราคาปกติราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าครับ อันนี้เอาไปสองแสนแปดนะครับสองแสนแปดตัวนี้ครับ อ่า อันนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สองหกศูนย์สอง ดี ที นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบพวงมาลัย power นะครับ อันนี้อุปกรณ์ดันหน้าใหม่นะครับ อันนี้ราคาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ อันนี้พวงมาลัย power ซึ่งเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคันนะครับ ที่รีวิวนะฮะ มาถัดมาคันนี้นะครับ คันนี้ อาจจะเป็น คูโบต้านะครับ แอล วัน สองศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับพวงมาลัยธรรมดา ดันหน้าใหม่นะครับ ดันหน้าใหม่ ตัวนี้เราใส่ตัวเยื้องศูนย์ดันหน้าไว้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ตัวละ พันสองนะครับ ตัวละพันสองตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นี่ดันหน้าใหม่นะครับ คันนี้ราคาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ถ้าสนใจจริงราคาคุยกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นยันมา เอฟ สองศูนย์ ดี นะฮะ สองศูนย์ ดี ยันมา เอฟ สองศูนย์ ดี ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับ เป็น โฟร์ wheel นะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งดันหน้าใหม่ ตัวนี้ราคาที่ไม่รวมหลังนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็แคปหน้าจอหรือว่าดูแล้วก็สอบถามมาได้เลยนะครับน้องอ่า ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น แอล สิบแปดศูนย์หนึ่ง ดี ที นะครับ ตัวนี้เป็น สิบแปด แรงเครื่องยนต์สองสูบ โฟร์ wheel นะครับ อ่า โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้เป็นเพลาย้อยนะครับ ฐานล้อจะกว้างเมตรหนึ่งอ่าเมตรสิบเซนนะครับ เท่ากับตรงสองศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ดันหน้าใหม่นะครับ คันนี้ราคา หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้ อ่า ส่วนคันนี้นะครับ ถัดมาเป็นมิซู มิซูมิชินะครับ อันนี้มิซูมิชิสิบหกแรงนะครับ ฐานล้อกว้างหนึ่งเมตรนะครับ หลังคาโครงหลังคามาจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle อ่า เกียร์ shuttle อ่า ด้านหน้าใหม่นะครับ คันนี้ ราคาเดิมอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถ้าสนใจครับวันนี้เอาไปเลยครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ถ้าสนใจนะครับ วันนี้นะครับเอาไปหนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ทักมาได้เลยนะครับอ่าที่รีวิวมาทั้งหมดนี้นะครับ จะมีเฉพาะ อุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าอย่างเดียวอุปกรณ์หลังก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาจะจะซื้อเพิ่มอะไรก็ได้นะครับ อ่าต่อสามารถต่อพ่วงอุปกรณ์หลังได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานอะไรนะครับ ส่วนฟอร์ดนะครับ ห้าศูนย์สามศูนย์ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ไม่รวมโรตารี่หลังนะครับ สี่แสน สี่แสนสาม สามหมื่นนะครับ อ่า เป็น ห้าศูนย์สามศูนย์ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ อ่า เกียร์ shuttle นะครับ เกียร์ shuttle จะเป็นปั๊มเฮดหัวฉีดเตี้ยนะครับ ตัวนั้นจะเครื่อง เจ็ดสิบห้า แรงถึง แปดสิบ แรงประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รถทั้งหมดนี้ที่เรารีวิวนี้ และรถที่อยู่ในร้านทั้งหมดนี้ จะเป็นรถมือสองเก่าญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับพี่น้องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ฝากติดตามผลงานไปด้วยครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ สวัสดีครับ